ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลก Black Desert Online นะครับ วันนี้อยู่กับ Kayne Vvpz ครับ วันนี้จะมาทำเกราะ V แบบ 100% ชิ้นที่ 2 นะครับ ของที่เราต้องเตรียมก็มีโอปอครับ 4 แบบนะครับ ก็จะมีโอปอแท้ ขัดเกลา เจิดจรัส แสงจันทร์ โอปอสามารถซื้อที่ตลาดซื้อขายได้นะครับ ผลึกกิฟฟอน สเก็ตเวทมนต์ หินดำ แล้วก็สเก็ตความทรงจำ และกริฟฟอนที่สามารถซื้อขายได้ในตลาด 3 ขีด แล้วเราก็ไปที่ L กดหลอม ตามขั้นไปเลยนะครับ ขั้น 2 ขั้น 3 ขั้น 4 ต่อไปขั้น 5 นะครับ ให้เรามารับ quest ตรงเจทีน่านะครับ เลื่อนลงมา เห็นไหมครับ ถ้าเราทำเกราะเราก็เลือกเกราะ ถ้าทำอาวุธก็เลือกอาวุธ มันจะเป็นตามขั้นไปนะครับ ผมก็รับ quest มาแล้ว ทีนี้เราก็ไปหาโอคิลูอาจากกิวโอมูนะครับ วิ่งไปเลยครับ ขั้น 2 มันจะใช้อยู่ที่ 6,000M นะครับ มันจะใช้โอคิลูอา120 อัน เท่ากับ 6,000M ก็ซื้อมาเลยครับ 120 ตามขั้นนะครับ ทีนี้ก็ไปส่งให้เจทีน่า มอบโอคิลูอาให้เจทีน่า เราก็ได้ผลึกโอคิลูอาสีเขียวมานะครับ กดรับ กด L ขึ้นมาครับ แล้วเราก็เอาหมวก 3 ขีด ไปแปรรูป กด L ขึ้นมา แปรรูป ขั้น 5 จะใช้พลังของกริฟฟอนนะครับ แล้วก็โอคิลูอา แล้วก็ผลึกกริฟฟอน แล้วหินดำ สเก็ตเวทมนต์ 450 ไปที่ L เหมือนเดิมครับ หลอม หลังจากนั้นเราจะได้หิน 5 ชนิดนี้มานะครับ ตามเกรดเลยนะครับ เราก็ไปที่พูดดำ แปรสภาพ หมวกกริฟฟอน ตามขั้นนะครับ ขั้น 2 ขั้น 3 ขั้น 4 ขั้น 5 ทีนี้ไปหาเจที่หน้าครับ กดรับ quest แล้วก็เลือก หมวกกิฟฟอนที่เราทำนะครับ รับ quest สนทนา ก็เป็นอันเสร็จนะครับ กริฟฟอน V ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับ